ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าดึงเกมการเลือกตั้งผู้ว่ากทมดึงนู่นนี่ คือผมยอมรับเลยนะ ว่าใครจะว่าตู่ยังไงก็แล้วแต่ ผมว่าตู่นี่เป็นสุดยอดของนักบริหารอำนาจ แต่ไม่ใช่สุดยอดของนักบริหาร บ้านเมือง บริหารบ้านเมืองอาจจะไม่เป็นเลยนะ แต่บริหารอำนาจได้ดีมากเขา handle อำนาจโอ้โหสารพัดอย่างต่อทำรัฐธรรมนูญทำอะไรอะไรคือต้องยอมรับว่าเก่ง นะครับ แล้วก็คุณอัศวินเขาบอกว่า ไม่รู้จักกปปสนะ
<chuckles>
ผมผมผมจะบอกให้ก็ได้กปปสแปลว่าอะไรรู้ไหม มันถึงแม้มันจะมีแค่สองปอนะ
อะฮะ
แต่คือผู้มีพระคุณต่อสามปอมาก ไม่งั้นไม่ได้มีอำนาจเงี้ย นะครับเอ้าก็กลับมาเรื่องดูไบ เริ่มต้นเนี่ยคนเราเนี่ยนะ จะสร้างอะไร from nothing เนี่ย ผู้นำต้องมี attitude ที่ถูกต้อง มีทัศนคติที่ถูกต้องทัศนคติที่ดี ทัศนคติของเขาเนี่ย เขาบอกว่า เมืองเนี่ยต้องสร้างด้วยคน ของเขามีแต่ทะเลทราย มีเผ่านั้นเผ่านี้อยู่หมู่บ้านนั้นไม่ได้คนไม่เพียงพอที่จะเอาทะเลทรายทะเลทรายให้มันเป็นเมือง เพราะฉะนั้นต้องเชิญชวนคนต่างชาติ มาอยู่มาช่วยกันสร้างเศรษฐกิจสร้างเมืองด้วยกัน นี่คือทัศนคติแรกของเขานะ เหมือนวันนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะ เปลี่ยนทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ย มาเป็นเมือง เมืองใหญ่ขึ้นมาเมืองหนึ่งเนี่ย เราจะใช้เฉพาะคนที่อยู่ในทุ่งกุลาร้องไห้ทำไม่สำเร็จทั้งทำทั้งเงินและทั้ง ทั้งจำนวนประชากรทั้งความสามารถมันไม่พอ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะทีนี้ อีกอันหนึ่งก็คือมีวิสัยทัศน์ที่ดี วิสัยทัศน์เขามองว่า เขามีทัศนคติเนี่ยนะต้องรวมกันต้องเอามารวมกันแล้วก็ต้องทำด้วยกันให้คนต่างชาติมาช่วยกันทัศนวิสัยทัศน์เขาคือมองว่า เขาไม่มีน้ำมันที่ดูไบ น้ำมันมีน้อยมาก น้ำก็ไม่มี เขามีแค่น้ำใต้ดินในทะเลทรายซึ่งมีเป็นจุดๆๆแต่แม่น้ำไม่มีสักสาย เขาต้องคิดว่าเขาต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เขาต้องมองวิสัยทัศน์เรื่องของการ มองไปข้างหน้า มองโลกข้างหน้ามีอะไรเทคโนโลยีใดที่ทันสมัย ต้องนำมาใช้ แล้วต้องปรับโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้คนมีความมั่นใจกับประเทศแล้วมาลงทุน แล้วต้องมีวิสัยทัศน์และมียุทธศาสตร์ต่อไปว่า จะต้องโดย location โดยที่ตั้งเนี่ย ที่เขาเรียก Middle East เนี่ย ทำไมถึงเรียก Middle East ไหม ตอนสมัยช่วงสงคราม มันมีนายทหารคนหนึ่งที่เป็นพันตรีผู้ผู้ชายพันตรีของอังกฤษ เขาถามว่าอยู่อยู่ไหนโทรส่งเทเลแกรม เขาบอกว่าอยู่ตรงเขาไม่รู้ไหนเขาดูแผนที่เขาบอกอยู่ตรง Middle East คือเป็น ใจกลางตะวันออกของประเทศ อังกฤษ ตอนหลังมาก็ Far East ก็เราทางทางเหนือทางบ้านเรา Far East เขาเรียก Far East อังกฤษเรียก Far East อันนี้เรียก Middle East นี่เขาบอกว่าโดยโดยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ เราเป็น ศูนย์กลาง ทำไมเราไม่ทำตัวเองให้เป็นศูนย์กลางคมนาคมทางด้านทางน้ำ และทางอากาศ ทางน้ำเขาก็เลยเอาจริงเอาจังกับท่าเรือ สร้างท่าเรืออย่างดีมีเทคโนโลยีมีอะไรที่ดีมากแล้วผลสุดท้ายสินค้าแถบนี้ต้องมาที่นี่ก่อนทั้งนั้น อย่างไปเยเมนเนี่ยไปด้วยเรือประมงต่อ นะครับนี่ สินค้าก็มาที่นี่ที่นี่ก็เลยเป็นศูนย์รวมสินค้าหมด เขาก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยโลกทั้งหลายมาอะไรมีของอะไรที่ไหนยังไงไงก็จะฉลาดพอที่เลือกสินค้าได้เพราะมันเป็นศูนย์มันมีข้อมูล เสร็จแล้วพอเรื่องการบิน เขาก็ทำ Emirates Airlines Emirates Airlines เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยประมาณสักหนึ่งเก้าแปดสามหรืออะไรแถวเนี้ย นะครับ ไม่มีเครื่องบินสักลำไปเช่าปากีสถานแอร์ไลน์ ปากีสถาน International Airlines พี ไอ เอ เนี่ยสองลำ มาเริ่มปฐมฤกษ์บิน วันนี้กลายเป็น fleet ที่มีเครื่องบินมากที่สุดในโลก แล้วบินไปทุกทั่วทุกแห่งของโลก การเป็นศูนย์ในนี้เขาได้อะไรมาบ้าง ได้นักท่องเที่ยว ได้นักลงทุน ได้สินค้าสดๆมาจากทั่วโลกผ่าน ไอ้ผ่านไอ้ท้องเครื่องบินมา เลยทำให้ที่นี่อาหารผมกล้ายืนยันว่าดูไบอาหารอร่อยที่สุด เพราะมันสด วัตถุดิบสด ร้านเดียวกันสาขาเดียวกันเนี่ยนะ ที่อังกฤษยังสู้ที่นี่ไม่ได้ที่นี่สดกว่า อย่างไก่เนี่ยมาจากเมืองบอร์โด ของฝรั่งเศส วันไหนคือไม่มาเนี่ยเขาไม่ขายเพราะกลัวไม่สด ที่นี่เขามีชื่อเรื่องเป็นศูนย์อาหารไปแล้วเดี๋ยวนี้ ศูนย์การเงินก็เป็นแล้ว ศูนย์การเงินเพราะอะไร เพราะตอนแรกเขาไม่มีความน่าเชื่อถือเขารู้จุดดีว่า เศรษฐกิจทุนนิยมต้องมีความเชื่อถือ เขาก็เลยไปเอา กฎหมายอังกฤษ ซึ่งเป็นกฎหมายที่คน นับคนคนเชื่อถือ ก็บอกว่าเอาละใครมาตั้งศูนย์การเงินที่นี่นะ ถ้ามีข้อพิพาทเราจะใช้กฎหมายอังกฤษ คนบอกอ้าวก็เหมือนเราย้ายอังกฤษไปอยู่ที่นั่น ที่นี่ถูกกว่า โอ้สุขอยู่สุขสบายกว่าอะไรกว่าเขาก็เลยคนก็เริ่มมาย้ายมา วันนี้เขากำลังดูดศูนย์การเงินจากฮ่องกงไปนะ ไปไปที่อังกฤษ เออไปที่โทษไปที่ดูไบนะ ทำไมไม่ไปสิงคโปร์ เพราะสิงคโปร์กับฮ่องกงมันเป็นคู่แข่งกัน เพราะนั้นคนที่มีฮ่องกงมักจะมีสิงคโปร์แล้ว ทีนี้เริ่มจะมาที่ดูไบทำไมไม่เป็นประเทศไทยอ่ะ เพราะเราไม่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้เขา ทั้งนั้นที่เมืองไทยน่าอยู่จะตาย อาหารก็อร่อยอ่ะ แล้วคนบริการก็ดี แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่แพง แต่มันไม่น่าเชื่อถือกฎหมายเราอะไรมาดีก่อนที่ผมจะกลับมาที่เมืองกรุงเทพ เพราะฉะนั้นก็ ต้องมีวิสัยทัศน์ต้องมีทัศนคติที่ดีมีวิสัยทัศน์แล้วต้องกล้าตัดสินใจนะเมื่อเราคิดว่าเราจะเอาอย่างนี้ทำเลยอย่างสายการบินแห่งชาติไอ้สายการบินเป็นศูนย์กลางศูนย์กลางเขาก็รวมหมดทุกอย่างเขากำหนดเที่ยวบินเองว่าต้องออกเวลาเท่านั้นเพื่อมาต่อเครื่องได้เร็วต่อเครื่องจากเมืองนี้ไปเมืองนี้เขาวางแผนภาพรวม ของเราปรากฏว่าคนกำหนดตารางการบินคือการท่าอากาศยาน คนบินคือการบินไทย บินมาถึงเช้ามืดต่อต่อต่อจะต่อไฟล์รอค่ำ รอดึกใครจะมาต่อ ความเป็นศูนย์กลางหมดกันไม่มีเพราะต่างคนต่างอยู่ ตอนสมัยที่ผมอยู่ผมบังคับ ให้การท่าต้องต้อง support การบินไทยอย่างนี้ พอผมออกมาก็กลับไปเหมือนเดิมนะมันก็คือ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องมีเจ้าภาพที่จะวางยุทธศาสตร์ชาติแต่ไม่ยุทธศาสตร์ยี่สิบปีที่ คนแก่ๆทั้งหลายไปช่วยกันทำนะมันไปไม่รอด นะฮะทีนี้ก็ อันต่อไปก็คือ กล้าตัดสินใจแล้ว ต้องหาตังค์เป็นนะ เขาก็ไม่ได้รวยมาก่อนนะ เขาก็ไปหาตังค์ถ้าสร้างสตอรี่ดีมีความน่าเชื่อถือนี่พิมพ์กระดาษใบเดียวจะเอาเงินเท่าไหร่มาเลย ถ้าเชื่อถือกันนะ กระดาษใบเดียวเป็นเงิน ที่ผมเคยพูดตลอดเวลาถ้าไม่เชื่อถือกันนะมีเงินเป็นตั้งก็ถือว่าเป็นกระดาษมีความหมาย